ก็ กราบสวัสดีนะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักครู่ครับ ตัวนี้มีว่างอยู่ นะครับ มีงานมาให้ชมครับ ตัวนี้ก็ ว่างอีกแล้วครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ลูกค้าไม่เอาแล้วครับ ลูกค้าไม่พร้อมรับนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าไม่พร้อมรับ ตัวนี้ นะครับ ตัวจริงนี่สวยครับ ตัวจริง ถ่ายรูปให้ดูนี่สวยครับนี่ ตัวนี้ฝังรางทองเหลืองครับ เป็นทรงมือสอดนี่ฝังรางทองเหลือง ตัวนี้ปกติผมขาย 3,400 แต่มันฝังรางทองเหลืองเนี่ย เพิ่ม500เป็น 3,900 แต่ลูกค้าไม่เอาครับบอกนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ เนี่ยครับ เป็นมือสอดนะครับ ต่อท้ายลายธงชาตินะครับตัวนี้ เป็นรางไก่นกนะครับ ไก่นกรางฝังทองเหลืองครับตัวนี้ นะครับไก่นกรางฝังทองเหลืองราง140นะครับราง140ช่วงชักจะอยู่ที่80ครับชัก80ปีก45เซน นะครับรางยาว140ปีก45เป็นทรงมือสอดนะครับ นี่สวยมากครับ นะครับ ตัวนี้ 4,900 บาท รวมส่งนะครับ พอดีลูกค้า สั่งทำแล้วไม่พร้อมรับนะ ครับ ท่านนี้ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ สำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนที่เลื่อนคิวนะครับทีนี้ ถ้าลูกค้าเลื่อนคิวนะครับผมจะขอ จ่ายทั้งหมดก่อนนะครับจ่ายทั้งหมดก่อนผมถึงจะทำให้นะครับสำหรับเจ้านี้นะ สำหรับท่านนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเลื่อนคิวมา ผมเลื่อนคิวมาตั้งแต่เดือนกุมภา นะครับสำหรับท่านนี้เนาะ ปกติ ผมต้องทำเริ่มทำให้กุมภา เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมานะผมทำให้ ผลสุดท้าย ไม่เอาอีกนะครับ เนาะ นะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับก็บอกนี้ 3,900 บาทครับ เป็นรางฝังทองเหลืองนะครับ รางฝังทองเหลืองอย่างดีเลยปีก45ครับลายตัวรางจะออกลายเสือนิดๆนะครับจะเห็นอยู่ ตัวรางมีลายสวยๆครับ ลายไม้ก็สวยอยู่ครับ นะครับ เนี่ยลายไม้ก็สวยครับ นะครับผม สวัสดีนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับงานที่ลูกค้าของเดือนนี้ผมก็กำลังทำให้อยู่นะครับ ผมกำลังทำให้อยู่ครับผม ตัวนี้จับได้ซ้ายขวานะครับ รางฝังทองเหลือง จับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับผม นะครับรางยาว140ตรงเปี้ยนะครับ ราง140น้ำหนักก็ พอดีครับน้ำหนักไม่หนักมากไม่หนักเกินไป มาตรฐาน นะครับน้ำหนักมาตรฐาน นะครับโชค รางฝังทองเหลืองให้อย่างดีเลยสั่งมาเต็ม option นะ สั่งมาเต็ม option พอถึงวันจริงแบบนี้ลูกค้าไม่เอานี่โหผมตายห่าเลยนะผมนี่ <laughs> นะครับพอถึงวันจริงลูกค้าไม่เอานี่ผม แล้วก็มีเนี่ย กระบอกนี้นะครับกระบอกนี้ 4,700 นะครับตัวนี้จะเพิ่ม option มาก็คือตัวนี้จะเป็น safe ข้างนะครับไกนก แล้วก็ safe ข้างซ้ายขวาตัวนี้นะครับ เพิ่ม option มาก็คือปีก50นี่ นะครับสองท้ายเนี้ย อันล่างเนี่ยนะอันล่างนี้เป็นไกนกปกตินะครับตัวนี้ 3,000 นี่ 3,900 นะครับฝังทองเหลือง อันลำบน นะครับลำบนเนี่ย ลำบนนี้ 4,700 บาทนะครับก็เป็นรางฝังทองเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าพิเศษจากตัวนี้จะเป็นไก่นกนะครับไก่นกเซฟข้าง นะครับตัวนี้รางฝังทองเหลืองปีก50นะตัวบนราง140นะครับเป็นงานจับขวาครับตัวนี้จับถนัดข้าง นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะสามารถขึ้นลูกด้วยนกได้เลยนะครับเนี่ยครับ นะครับเลื่อนลูกมาชิดปุ๊บก็ขึ้นลูกด้วยนกเลย ตอนนี้มีให้เลือกนะครับ นะจะเอาแบบไก่นกเซฟข้างซ้ายขวานี่ 4,700 บาทรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยกระบอกนี้ นะครับปีก50ครับกระบอกนี้ปีก50นะครับปีก50เลยบอกนี้ กระบอกล่างนี้ปีก45นะครับกระบอกล่างนี้ปีก45นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นรางฝังทองเหลืองเหมือนกันทั้งหมดเลยครับทั้งสองบอกนะครับ เป็นรางฝังทองเหลืองนะครับ สำหรับรางอลูด้านหลังผมนะครับ 3,200 ครับลดราคา 3,200 บาทเนี่ย รางอลูด้านหลังผมนะไอคอมเหลือ 3,200 ครับ ไอคอม นะครับเหลือ 3,200 ไอคอม มีผ่อนเปล่าครับมีครับพี่ แบบผ่อนจ่ายนี่เป็นแบบงานสั่งทำผ่อนจ่ายนะครับ แบบผ่อนจ่ายก็มีนะครับพี่ นันทกรนะครับ ผ่อนจ่ายมีครับถ้าลูกค้าสมมุติลูกค้าสั่ง สมมุติพี่สั่งผม สั่งงานผมทำเดือนนี้ นะครับเดือนนี้ ปกติเดือนนี้ผมรอคิวแค่เดือนเดียวสมมุติรอคิว1เดือนสมมุติผมทำเดือนนี้เดือนสิงหา พฤษภา กรกฎาสิงหากันยา ปกติก็ กันยาปกติก็คือกันยาเสร็จนะครับแต่ถ้าลูกค้า ผ่อนจ่ายก็คือลูกค้าตามที่ลูกค้าสะดวกนะครับก็คือสมมุติ 3,000 ก็ เดือนละ 1,000 ก็เป็นเดือน สิงหา 1,100 แบบนี้นะครับกันยา 1,100 ตุลานะ 1,100 หมดปุ๊บนะครับ สมมุติลูกค้าจ่ายหมดปุ๊บผมก็ส่งปืนไปให้นะครับสมมุติที่ผมจะทำให้ก็คือจะเป็นเดือน กันยานะครับกันยาผมจะเริ่มทำให้แบบนี้ครับ พอดีสิ้นเดือนกันยาปุ๊บก็ เสร็จนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบไหนก็ทักมาหาผมได้เลยครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบไหนนะครับทักมาได้เลย นะครับสนใจเป็นไอคอม ก็มีนะครับเนี่ย ลดโปรโมชั่นครับนี่ อยากได้ราคาถูกนะไม่มีที่ไหนเลยนะ ผมลดสุดๆแล้วนะครับนี่ไอคอม ลดให้ที่สุดแล้ว เป็นรางอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ รางเหลี่ยม นะครับราง130ชัก80ครับปีก50รางอย่างหนาเลย เจาะลดน้ำหนักหน้านี่ครับ 3,200 ครับ ตรงนี้เป็นไม้ประดู่นะครับนี่ ที่ผมถือติดกระพี้เนอะ นะเป็นไม้ประดู่นะครับติดกระพี้ด้วยครับนี่ สวยครับ 3,200 ครับกระบอกเนี้ย นะครับ 3,200 บาท รวมค่าจัดส่งครับตัวนี้ รวมส่งให้เลยครับ นะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาครับรางรูตอนนี้ยังเหลืออยู่สี่กระบอกนะครับ แล้วก็จะเป็นงานค่ายครับเหลือกระบอกหนึ่ง งานค่ายเหลือ งานค่ายเหลือ2กระบอกครับ นะงานค่ายเหลือ2กระบอกเป็นมือสอดนะครับ2กระบอกตัว 1,700 ครับ 1,700 ถ้าสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยครับ นะสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลย สนใจตัวนี้ นะปกตินะ ตัวนี้ 3,900 ครับมันฝังทองเหลือง นะครับรวมค่าจัดส่งครับนี่ เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับ ให้ดูลายด้วยเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดู นะครับลายมันก็ สวยนะครับเนี่ย ครับตัวนี้กระบอกนี้ก็คือ 3,900 บาทดูลายดูสีไม้ครับ สวยครับปีก45นะครับขาจับท่อสแตนเลสนะครับปีกอลูมิเนียมหนา6 มิลเลยนะครับ ปีกนี้เป็นปีกอย่างหนานะใส่ยาง3 เส้น4 เส้นได้ นะครับไกเซฟนกไกฝังนะครับนี่ นะฝังรางทองเหลืองให้ครับนี่เห็นไหมรางทองเหลือง เป็นรางฝังทองเหลืองด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ราคา 4,700 บาทตัวนี้เป็นไก่นก เนี่ยครับ เซฟข้างซ้ายขวา ต้องกดนกก่อนนะถึงจะเซฟข้างได้ นะครับตัวนี้ นะเป็นงานเฉพาะทางครับตรงนี้คือจับขวาจับถนัดขวา หรือจับข้างขวานะครับตรงนี้ เนี่ยครับ รางประดู่นะครับตัวนี้แต่ว่าเป็นประดู่แดงประดู่ข้างแถวบ้านเรียกมันจะออกเป็นสี แบบ ดำดำดำหน่อยครับ สีน้ำตาลเข้มๆครับเนี่ย ฝังทองเหลืองนะครับหลังฝังรางทองเหลืองนะครับ นี่ครับฝังรางทองเหลืองนะดูใน ดูรูปภาพในไลฟ์สดนะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ถ้า เป็นตัวจริงนี่สวยครับ นะครับ สวยครับ นะครับ แต่ถ้าตัวจริงนี่จะเห็นตัวจริงนี่สวยครับ ปีก50นะครับ 4,700 บาทครับ ตัวกระบอกนี้ นะท่านไหนสนใจลำไหนก็ทักมาหาผมได้เลยครับ นะ สนใจตัว 4,700 สนใจตัว 3,900 นะครับ หรือ ไอคอม นะ3,200ตัวนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นงานตลาด นะครับงานค่าย1,700นะครับ ตัวนี้ 1,700 บาท นะ สนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ แล้วก็ roller เปลือยมาแล้วนะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่รอ roller เปลือยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับสีดำมี3คู่นอกนั้นเป็นสีขาวทั้งหมดเลย นะครับนี่ roller เปลือย นะครับ เป็น roller เปลือยเดี๋ยวผมแกะก่อน เนี่ยครับ roller เปลือย ความโตมันก็ ไม่แน่ใจผมไม่ได้วัดมันแต่ลูกมันใหญ่อยู่ครับ มันน่าจะวงกลมมันเนี่ยวงกลมไอตัววงกลมเนี่ยด้านนอกเนี่ย วงกลมนี่น่าจะประมาณเหรียญ10นะครับ เท่าเหรียญ10นะครับ นะไอตรงเนี้ยวงมันเนี่ยประมาณเหรียญ10ไอร่องมันเนี้ยใส่ยาง14 15ได้ ครับ14 15 16ใส่ได้ครับยางตึง ผมไม่มีไอ้ที่วัดด้วยเดี๋ยวผมวัดให้ดู หาไม้บรรทัดก่อนครับว่าความโตมันเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมวัดเส้น ความโตมันจะอยู่ประมาณเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน นะครับประมาณ28 3เซนครับไม่ใช่28 30มิล นะครับก็คือตัวเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย นะครับ3เส้นนะครับ3เส้นนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเส้นมันเนี่ย นะครับความโตมันประมาณ3เซน นะครับสูงก็ประมาณสูง23ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณ 23 มิลนะครับ ความสูง 23 มิล ตัวกลางนี้จะเป็นแกนนะครับ เป็นแกนน็อตสแตนเลสนะครับ เป็นน็อตสแตนเลสเราต้องตาบเกลียวก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้เนาะ นะครับ เราต้องตาบเกลียว นะครับ ตาบเกลียวแล้วก็ขันลงไปนะครับ ขันลงไปแล้วก็ใส่ไปเลยครับ มันจะลื่น นะครับ ลื่นๆเลยครับ โรลเลอร์เปลือย เราก็ขันลงไปเราต้องไม่ขันลงไปแบบมิดๆนะครับเนาะ คู่ละ200นะครับโรลเลอร์เปลือยสำหรับโรลเลอร์เปลือย คู่ละ200บาท นะครับราคา ยังไม่ได้รวมส่งนะถ้าปลายทางก็ นะครับก็ต้องคิดอีกราคาหนึ่งโอนก็คิดอีกราคาหนึ่งเนาะ ว่าลูกค้าสะดวกเป็นปลายทางหรือโอนนะครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ต้องขอจบไลฟ์ก่อนนะครับพี่ๆนะ นี่ก็2 ทุ่มแล้วนะครับก็มาเปิดไลฟ์ให้ชมไม่นานเนาะ10 กว่านาที20 นาทีแล้ว นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยครับ จะเป็นตัว 3,900 หรือตัว 4,700 เนาะ สนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ต้องขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับฝากกดติดตามทาง กดติดตามไลฟ์ไว้ได้นะครับติดตามไลฟ์สดไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับงานชุดนี้นะครับชุดที่กำลังทำอยู่นี้น่าจะประมาณวันที่20นะครับ20ประมาณปลายเดือนวันที่20น่าจะเสร็จครับชุดนี้ นะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่สั่งกันไว้เนาะประมาณวันที่20น่าจะเสร็จ นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับวันไหนว่างๆก็ เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ชมอีกทีนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ชมอีกทีครับผม เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ